ก็ชั้นออฟฟิศที่ผมทำงานอยู่ก็จะอยู่ชั้นสามนะครับ ต้องเดินผ่านชั้นสองไปหนึ่งชั้น ก็ต้องเดินผ่านอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันอยู่ชั้นสาม <laughs> เป็นมุกตัวเองตบมุกตัวเอง ครับกราบสวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้เป็นวัน เช้าวันเสาร์อีกหนึ่งวันครับ เป็นวันทำงานอีกหนึ่งวันของผมเช่นกัน ถึงจะเป็นวันเสาร์เราก็ยังทำงานอยู่คิดดูดิ ถึงจะเป็นวันเสาร์เราก็ยังทำงานอยู่คิดดูดิ วันนี้เราก็ จะมาบอก มา เรียกว่าอะไรนะ มาอืมมาอะไรว่า ลืมสคริปต์อีกแล้ว What What the fuck? อ๋อนึกออกแล้ว วันนี้เราจะมา โชว์ไลฟ์สไตล์ของพนักงานเงินเดือน สองหมื่น กว่าบาทว่าวันวันหนึ่งเนี่ยผมทำอะไรบ้างแล้วก็ ใช้ชีวิตยังไงกับวันวันหนึ่งของผม ก็ วันทำงานของผมก็จะเป็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ ไม่มีวันหยุดเลย มีวันหยุดแค่วันอาทิตย์เพียงวันเดียวเท่านั้น ก็จะมีวันสำคัญสำคัญนะที่บริษัทให้หยุดอะ แล้ววันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผมไม่ได้เอามอเตอร์ไซค์ไปทำงาน ก็สภาพอากาศก็เป็นแบบนี้ครับ นี่คือสภาพอากาศของเช้าวันเสาร์ครับ ฝนเพิ่งตกไป แล้วดูพื้น ดูพื้นรอบๆตรงนี้ ก็ยังชุ่มน้ำอยู่ แล้วปกติเนี่ย เท่าที่ผมสังเกตมา ถนนใหญ่ก็จะชุ่มน้ำอยู่ ถ้าผมเอาบิ๊กไบค์ไปเนี่ย เสร็จแน่เลย มันจะดีดขึ้นหัวแน่ๆ เพราะว่าผมได้ถอดมงคลหลังไปนะครับ บิ๊กไบค์ตอนนี้ถ้าเอาไปนี่ เปียกยันหัว ก็ตอนนี้ ผมอยู่หน้าบ้านของผมเองกำลังรอเพื่อนมารับนะครับ อืม ก็เลยคลิปนี้ก็เลยถือโอกาส อัดคลิปไปเลยว่าวันวันหนึ่งเนี่ยผมใช้ชีวิตยังไงบ้างเนาะ ไม่มีอะไรทำ วันนี้ได้นั่งรถยนต์พอดีก็ ถือโอกาสอัดคลิปเลยแล้วกัน ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งแล้ว ผมเข้างานแปดโมงตรงครับ ระยะทางของการมาทำงานผมก็จะประมาณ เก้าถึงสิบ กิโล เมื่อกี้เพื่อนมันเพิ่งทักมาว่าเพิ่งออกจากบ้านแต่ตอนนี้ไม่ออกจากบ้านเลย ไม่รู้ว่าจะถึงที่ทำงานกี่โมงครับ เป็นวันแรกที่ มันมารับผมเหมือนกัน ทุกวันนี้ผมจะดั้นด้นเอามอเตอร์ไซค์ไปนะ ใส่ ใส่เสื้อกันฝนไป แต่ว่ารู้สึกว่าชีวิตจะลำบากขึ้นแล้ว มันขับทุกวันไม่ไหว ตอนนี้ฝนก็เริ่มลงเม็ดอีกแล้ว เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูน้ำ เห็นไหมว่าฝนเริ่มตกลงมาเป็นเม็ดๆอีกหนึ่งรอบ เฮ้ย ตอนนี้มันยังไม่มาที เฮ้ย ตอนนี้เพื่อนก็ยังไม่มาทีเนี่ยทำไมมันยังไม่มาทีเลย ไม่รู้จะไปทำงานทันไหมเนี่ย เจ็ดโมงสามสิบสองแล้วตอนนี้ แต่ว่ามันเคยมาบ้านผมแค่รอบเดียวเท่านั้นไม่รู้ว่าจะมาถูกหรือเปล่า เนี่ยเนี่ยฝนเริ่มลงเม็ดอีกแล้วอะถ้าผมเอาบิ๊กไบค์ไปนี่คือเปียกแน่นอน เพราะว่าเนี่ย ไอ้นี่คือชุดทำงานของผมนะดูดิ นี่นี่คือชุดทำงานผมเป็น เสื้อเชิ้ตธรรมดาแล้วก็ดูกางเกง เป็นกางเกงยีนแล้วก็รองเท้าผ้าใบธรรมดาครับสำหรับ สำหรับยูนิฟอร์มการทำงานของผมแล้วก็จะมีนี่ บัตรพนักงานหนึ่งใบสำหรับการเข้าทำงานก็จะเป็นชิลมาก บริษัทผมเป็นอะไรที่ยูนิฟอร์มชิลสุดแล้ว เนาะ นี่ มีบัตรทำงานหนึ่งใบ เป็นบริษัทที่มียูนิฟอร์มการทำงานที่ คล้ายๆเหมือนใส่ชุดเล่นไปทำงานเลยอะ แต่ว่า ข้อเสียอย่างหนึ่งของผมก็คือมันไม่ได้หยุดเยอะนะ มันไม่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์อะ หยุดแค่วันอาทิตย์วันเดียวก็จะมีเวลาพักน้อยหน่อย แต่เงินเดือนถือว่าเยอะมากๆนะ เยอะมากๆ เงินเดือนผมได้ เมื่อกี้บอกแล้วเท่าไหร่ สองหมื่นกว่าบาท ใช่ บางเดือนเนี่ยผมได้ถึงสามหมื่นเลยนะ ถามว่า สามหมื่น พอไหมกับที่ผมอยู่พิษโลก เหลือๆครับพิษโลก เพราะว่า หนึ่ง ผมอยู่บ้านไม่ได้เช่าหอ สอง ผมมีแค่รถมอไซค์คันเดียวกับรถยนต์หนึ่งคันแค่เนี้ย แล้วก็เงิน อ่า ค่าข้าวค่าอะไรผมมากินที่บ้านด้วย ก็เลย มีเงินเหลือมากๆกับ สามหมื่น บาทที่ได้เนี่ย มี เยอะ เออ คือเหลือเยอะ ไม่รู้จะทำ ทำอะไรเลยอะ อ้อ ลืมบอกไปว่า เอ่อ ตรงนี้ ตรงนี้ บ้านผมจะติดกับค่ายเลยนะครับ เป็นค่าย เอ่อ นเรศวร เชื่อไหมช่วงที่มีจ่าคลั่งอาละวาดที่โคราชนี่ผมหลอนมากอยู่ข้างค่ายเนี่ย กลัวแบบ <chuckles> ที่พิษโลกจะเอาบ้างนะ ตอนนี้ฝนก็เริ่มลงเม็ดหนาขึ้นแล้วตอนนี้ อ้า มาแล้ว ตอนนี้เพื่อนผมมาแล้วครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้อยู่บนรถของเพื่อนเรียบร้อยแล้ว ก็กำลังจะเดินทางไปทำงานนะครับ ระยะทางที่จะไปผมก็บอกแล้วประมาณ เก้าถึงสิบ กิโลนะฮะ วันนี้ก็จะเป็นวันทำงานที่ แย่ๆของผมอีกหนึ่งวัน เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบมาทำงานเท่าไหร่ ก็จะบอกก่อนแล้วว่างานของผมทำเกี่ยวกับแผนที่นะครับ เพราะว่า ถ้าจะให้ผมไปถ่าย ตอนในออฟฟิศเนี่ยเขามีกฎว่าห้ามอ่าถ่ายรูปลงครับ เพราะว่ามันเป็นความลับ งานของผมจะเป็นแบบเอ่อ หน้าคอมอะวันวันหนึ่งนั่งแต่หน้าคอมอะดูหนังวันละสองสามเรื่องอะไรเงี้ย พูดเล่นนะพูดพูดพูดเล่นอันนี้พูดเล่น ก็จะเป็นงานเกี่ยวกับแผนที่นะครับ ก็คือสำรวจแผนที่ประเทศไทยนะเออง่ายๆ ก็จะมีฝ่ายสำรวจอ่า ฝ่ายเขาเรียกอะไรนะฝ่าย อะไรวะ
ฟิวฟิว
ฝ่ายอะไรวะที่มันไปเดินทางขี่รถอะ
ฟิว
ฮะ
ฟิว
เออไอเอาศัพท์ที่รู้เรื่องเลย
ทีมสำรวจ
เออ มันจะมีทีมสำรวจคอยขับมอเตอร์ไซค์ไปถ่ายให้เราแล้วเราเป็น ฝ่ายนำเข้าอะแบบ ในออฟฟิศอะคอยเอาแปลงพวกสำรวจมาใส่ในคอมอะอ่าง่ายๆประมาณนี้แล้วกัน เจ
ถ่ายอะไรถ่ายตีน
ไม่ถ่ายยูนิฟอร์มไง
เดี๋ยวก็รีวิวไก่ให้ดูด้วยนี่ รีวิวการแต่งตัว นี่โตมาใหญ่เลย
ก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะขึ้นไปทำงานนะครับ ได้เวลาทำงานแล้ว ครับ ก็ชั้นออฟฟิศที่ผมทำงานอยู่ก็จะอยู่ชั้นสามนะครับ ต้องเดินผ่านชั้นสองไปหนึ่งชั้น ก็ต้องเดินผ่านอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันอยู่ชั้นสาม เล่นมุกตัวเองตบมุกตัวเอง ข้างบนก็จะเป็นออฟฟิศนะครับ ก็ผมจะถ่ายแค่นี้แล้วกัน เพราะว่า ข้างในเนี่ยเขาไม่ให้ถ่ายรูปเลย ไม่ให้โพสต์รูปเกี่ยวกับการทำงานเลย ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมพักเบรกอีกทีก็จะมา สิบเอ็ดโมงครึ่งเดี๋ยวผมจะ มาอัดคลิปต่อว่า ช่วงบ่ายผมทำอะไรบ้าง ตอนนี้ก็ได้เวลาเลิกงานแล้วนะครับเราไปสแกนบัตรกัน ครับก็จบไปอีกหนึ่งวันนะครับสำหรับวันทำงานวันนี้ เป็นอีกหนึ่งวันที่เหนื่อยมาก พรุ่งนี้ก็ได้หยุดหนึ่งวัน หยุดไปก็ซักผ้าตื่นนอนมาซักผ้า ก็จะหมดไปแทบวันหนึ่งแล้วนะ ก็สำหรับวันนี้ครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ก่อนไปนี่ขอฝาก ฝากคำคมไว้หนึ่งคำคมแล้วกันเนาะ ก็คือ จงหางานที่ทำได้สี่ปีแล้วมีเงินใช้ไปตลอดชีวิตครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายตอนมาส่ง เอ้ย ตอนมารับกูมารับกูถึงหน้าบ้าน แต่ดูตอนมาส่งกูดิ ให้กูเดินเข้าบ้านเอง